กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับพบเจอเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมชาแนลของเรานะครับคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับ สวนแตงนะครับสวนแตงนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวนะครับให้มา5ชุดนะครับ735 275 952 385 935 2ตัวนะครับ75 73 72 25 35 85 97นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสวนแตงนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ1กุมภาพันธ์65นี้นะครับ วันนี้ก็มันๆเฮงๆกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเจฟองเบียร์นะครับแอดเจฟองเบียร์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับให้หลัก3มานะครับชอบ3จัดเลยนะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ3งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม30 32 39 30 32 39นะครับ3ตัวให้มา1ชุดนะครับ739 739 739นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเจฟองเบียร์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ให้มานะครับบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม ให้มานะครับบนล่างเลยนะครับ05 50 59 95 93 39อีกรอบนะครับ05 50 59 95 93 39นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านนะครับเฮงเฮงมันๆทุกทุกคนสวัสดีครับ